สวัสดีค่ะ นี่ test การ์ดจอ ASUS 1050 Ti นะคะ ตัวนี้ ASUS ตัวนี้นะคะ มีระบบ Fan Stop นะคะ ถ้าความร้อนไม่ถึงพัดลมไม่หมุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ที่โปรแกรม GPU Z นะคะ มองเป็นเห็นเป็น 1050 Ti นะคะ4 จิก 128 บิตนะคะ เดี๋ยวเรามา test Full Mark กันค่ะ ที่ความละเอียด 1080 นะคะ เราเริ่ม test Full Mark แล้วนะคะ ตอนนี้พัดลมยังไม่หมุนเพราะความร้อนยังไม่ถึง เรา test ผ่านสาย HDMI นะคะ ตัวนี้ประกันร้านนะคะ 15 วันค่ะ ถ้าลูกค้ารีวิวให้เรา เราเพิ่มให้อีก 15 วันนะคะ ภาพยังไหลลื่นอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ตอนนี้ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ โปรแกรม run ไปความร้อนอยู่ที่ 32 นะคะ พัดลมยังไม่ทำงานนะคะ ความร้อนยังไม่ถึงนะคะ ตัว ASUS ตัวนี้เย็นมากๆนะคะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์พัดลมยังไม่หมุนเลยนะคะ ซึ่งมันแสดงว่ามันเย็นมากๆ เดี๋ยวเราจะ test สัก 2 รอบความร้อนน่าจะขึ้นแล้วล่ะค่ะ พัดลมน่าจะหมุนนะคะ อันนี้ test รอบแรกนะคะ จะ 100%แล้วพัดลมยังไม่หมุนนะคะ ตัวนี้ 100%แล้วนะคะ โอเค ความร้อนอยู่ที่ 56 องศาเองค่ะ เย็นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรา test รอบ 2 นะคะ